สวัสดีค่ะเด็กๆ เสริมทักษะภาษาไทยในวันนี้ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับชุดประจำชาติ สิบ ประเทศอาเซียนกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ หนึ่ง ประเทศบรูไนดารุสซาลาม ชุดของผู้ชายจะแต่งกายด้วยเสื้อแขนยาว กางเกงขายาว และนุ่งสโลงนะคะ ส่วนผู้หญิง เสื้อผ้าจะมีสีสันสดใส เสื้อผ้าจะต้องปกคลุมร่างกายตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า เนื่องจากประเทศบรูไนเป็นประเทศมุสลิมนะคะ จึงต้องแต่งกายมิดชิดนั่นเอง สอง ประเทศอินโดนีเซีย สำหรับผู้หญิงนะคะ มีลักษณะเป็นเสื้อแขนยาว ผ่าหน้าและกลัดกระดุมนะคะ ปักฉลุเป็นลายลูกไม้ ส่วนผ้าถุงเป็นผ้าบาติก ผู้ชายนะคะ จะใส่เสื้อบาติกและนุ่งสโลงนั่นเองค่ะ สาม นะคะ ประเทศมาเลเซีย ผู้ชายจะใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว และนุ่งสโลงนั่นเอง ส่วนผู้หญิงนะคะ จะใส่เสื้อคลุมแขนยาว และกระโปรงยาวนั่นเอง สี่ ประเทศฟิลิปปินส์ ผู้ชายนะคะ จะนุ่งกางเกงขายาว และสวมเสื้อที่ตัดด้วยผ้าใยสับปะรด มีบ่า คอตั้ง แขนยาว ที่ปลายแขนเสื้อนะคะ จะปักลวดลาย ส่วนผู้หญิงจะนุ่งกระโปรงยาว ใส่เสื้อแขนสั้น จับจีบยกตั้งขึ้นเหนือไหล่ ห้า ประเทศสิงคโปร์ จะไม่มีชุดประจำชาติ เนื่องจากสิงคโปร์นะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสี่เชื้อชาตินั่นเอง ซึ่งได้แก่ จีน มาเล อินเดีย และยุโรปนะคะ ซึ่งแต่ละเชื้อชาติก็จะมีชุดเป็นของตนเองเช่น ผู้หญิงมาลายูจะใส่เสื้อปักฉลุลายลูกไม้ หากเป็นจีนจะใส่เสื้อแขนยาวคอจีน กางเกงขายาวนั่นเองค่ะ หก ประเทศไทย สำหรับผู้หญิงนะคะ จะเป็นชุดไทยที่ประกอบไปด้วยสบายเฉียง ซิ่นมีจีบยกข้างหน้า มีชายพก ใช้เข็มขัดไทยคาดนั่นเองค่ะ และเปิดบ่าข้างหนึ่งนะคะ ชายสบายจะคลุมไหล่และทิ้งชายไว้ด้านหลังนั่นเองสำหรับผู้ชายนะคะ จะใส่เสื้อพระราชทานเองค่ะ เจ็ด ประเทศเวียดนาม ชุดประจำชาติก็คือ อ่าวหยาย ประกอบด้วยชุดผ้าไหมสวมทับ กางเกงขายาว คล้ายชุดกี่เพ้าของจีนนะคะ สวมหมวกทั้งหญิงและชายนั่นเอง ประเทศที่แปดนะคะ ประเทศลาว ผู้หญิงนะคะ จะนุ่งผ้าซิ่น ใส่เสื้อแขนยาวทรงกระบอก ผู้ชายแต่งกายแบบสากล หรือนุ่งโจงกระเบน สวมเสื้อคล้ายเสื้อพระราชทานของไทยนะคะ เก้า ประเทศเมียนมา หรือประเทศพม่านะคะ นุ่งผ้าสลงทั้งชายและหญิง เสื้อผู้ชายเป็นเสื้อเชิ้ตคอปกจีน ใส่ผ้าโพกศีรษะ ผู้หญิงนะคะ จะใส่เสื้อติดกระดุมหน้าและใส่ผ้าคลุมไหล่ สิบ ประเทศกัมพูชา ชุดประจำชาติก็คือซัมปอต หรือผ้านุ่งกัมพูชานะคะ คาดทับเสื้อบริเวณเอว จะคล้ายกับผ้านุ่งของไทยและลาวนั่นเองค่ะเด็กๆ
ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือแบบฝึกเสริมทักษะทางด้านภาษาไทยเล่มนี้ขึ้นมาได้เลย เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ
สำหรับแบบฝึกในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สามสิบห้า เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้ว ก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามคุณครูนะคะ แผนที่น่ารู้ ระบายสีภาพเด็ก ให้สัมพันธ์กับแผนที่ และเขียนคำตามรอยประ แล้วนำสระด้านข้าง เขียนในช่องว่างให้สมบูรณ์ อีกครั้งนะคะระบายสีภาพเด็กให้สัมพันธ์กับแผนที่ และเขียนคำตามรอยประ แล้วนำสระด้านข้าง เขียนในช่องว่างให้สมบูรณ์ ก่อนอื่นเรามาดูรูปภาพของเรากันก่อนนะคะ รูปภาพของเราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ นั่นก็คือฝั่งทางซ้ายมือ และฝั่งทางขวามือนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะ เด็กคนที่หนึ่งการแต่งกายแบบนี้เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นการแต่งกายของประเทศอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ การแต่งกายของประเทศไทยนั่นเอง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ไทย อีกครั้งนะคะ ไทย เก่งมากค่ะ และเด็กคนที่สองคนนี้นะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการแต่งกายแบบนี้เป็นการแต่งกายของประเทศอะไรเอ่ยเก่งมากค่ะ เป็นการแต่งกายของประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ฟิลิปปินส์ อีกครั้งนะคะ ฟิลิปปินส์ เก่งมากค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูแผนที่ของเรานะคะ สังเกตนะคะว่าแผนที่ในลักษณะแบบนี้เป็นแผนที่ของประเทศอะไร เด็กๆทราบไหมคะ เก่งมากค่ะ เป็นแผนที่ของประเทศไทยนั่นเองซึ่งมีคำอยู่ตรงแผนที่นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ไทย อีกครั้งนะคะ ไทย เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูรูปทางด้านขวามือของเรากันบ้างนะคะ เด็กผู้หญิงคนนี้ เด็กๆทราบไหมคะว่าการแต่งกายแบบนี้เป็นของประเทศอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ การแต่งกายของประเทศสิงคโปร์นั่นเอง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สิงคโปร์ อีกครั้งนะคะ สิงคโปร์ เก่งมากค่ะ และเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เป็นการแต่งกายของประเทศมาเลเซียนั่นเองค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มาเลเซีย มาเลเซีย เก่งมากค่ะเด็กๆ รูปแผนที่ในลักษณะแบบนี้นะคะ นั่นก็คือแผนที่ของประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สิงคโปร์ สิงคโปร์ เก่งมากค่ะ สำหรับรูปทางด้านบนนะคะ เด็กๆจะต้องระบายสีรูปภาพเด็กให้สัมพันธ์กับแผนที่ของเรานั่นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตพาเด็กๆเขียนตามรอยประกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาระบายสีรูปภาพกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเขียนตามรอยประนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าทางด้านข้างของเราจะมีรูปสระอยู่สองรูปนะคะ รูปที่หนึ่งนั่นก็คือสระโอนั่นเอง เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สระโอ สระโอ เก่งมากค่ะ รูปสระรูปที่สองนะคะ นั่นก็คือสระไอไม้มลาย อีกครั้งนะคะ สระไอไม้มลาย เก่งมากค่ะ ต่อไปเด็กๆมาเขียนคำตามรอยประพร้อมๆกับคุณครูก่อนนะคะ คำที่หนึ่งนะคะ ไทย อีกครั้งนะคะ ไทย เก่งมากค่ะ คำที่สองนะคะ สิงคโปร์ อีกครั้งนะคะ สิงคโปร์ เอ๊ะ เด็กๆสังเกตคำทางด้านล่างทั้งสองคำนะคะ เป็นคำที่ยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมเอ่ย แล้วสระตัวไหนที่หายไปคะ เริ่มจากคำที่หนึ่งตรงนี้ เราควรจะเติมสระอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะ สระไอไม้มาลายนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆเขียนตามคุณครูนะคะ ต่อไปคำที่สอง เด็กๆทราบไหมคะว่าเราจะเติมสระอะไรลงไปคะ เก่งมากค่ะ สระโอนั่นเอง เขียนตามคุณครูเลยนะคะ เย้ เด็กๆเก่งกันมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะต้องไประบายสีรูปภาพเด็กให้สัมพันธ์กับแผนที่ของเรากันนะคะ เด็กๆดูแผนที่ทางด้านซ้ายมือของเรานะคะ ซึ่งเป็นแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระบายสีภาพเด็กให้สัมพันธ์กับแผนที่นะคะ นั่นก็คือเด็กที่อยู่ประเทศไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กคนไหนที่อยู่ที่ประเทศไทยเอ่ย เก่งมากค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้นั่นเอง ส่วนเด็กผู้หญิงคนนี้อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ ซึ่งไม่สัมพันธ์กับแผนที่ของเรา เราจะไม่ระบายสีรูปภาพเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ไปดูแผนที่รูปที่สองกันเลยค่ะ แผนที่รูปที่สองนะคะ ทางด้านขวามือของเด็กๆ นั่นก็คือแผนที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเด็กคนไหนที่อยู่ประเทศสิงคโปร์เอ่ย เก่งมากค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้นั่นเอง ส่วนเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย ไม่สัมพันธ์กับแผนที่ของเรา เราจึงไม่ระบายสีนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาระบายสีรูปภาพกันนะคะ เด็กๆหยิบสีแล้วมาระบายสีกันเลยค่ะแดนคุณครูระบายสีรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รูปที่หนึ่งของเราก็คือรูปแผนที่ประเทศไทยนั่นเอง เราจึงระบายเด็กผู้ชายที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ส่วนแผนที่รูปที่สองคือแผนที่ประเทศสิงคโปร์ เราจะระบายเด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์นะคะสองคนนะคะ นั่นก็คือคนนี้อยู่ประเทศฟิลิปปินส์ เราจะไม่ระบายสีนะคะ และเด็กผู้ชายคนนี้อยู่ที่ประเทศมาเลเซีย เราก็ไม่ระบายสีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะระบายสีแค่สองคนเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาเขียนชื่อนามสกุลและชั้นกันนะคะเด็กๆ เอาละค่ะสำหรับแบบฝึกหน้านี้นะคะ คุณครูก็ได้ใช้ปากกาแดงเขียนชื่อไว้ให้กับเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนเด็กๆคนไหนที่คุณครูไม่ได้เขียนชื่อไว้ให้ คุณครูขอรบกวนท่านผู้ปกครองจับมือเด็กๆเขียนชื่อด้วยนะคะ สำหรับแบบฝึกในหน้านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตท่านผู้ปกครองทำแบบฝึกเพิ่มอีกหนึ่งหน้านะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าถัดไปได้เลยค่ะ สำหรับแบบฝึกในหน้าถัดไปนะคะ ก็คือหน้าที่ สามสิบหก นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ เด็กๆใช้นิ้วชี้ตามคุณครูนะคะ การแต่งกายในอาเซียน เขียนคำตามรอยประและลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กัน อีกครั้งนะคะ เขียนคำตามรอยประ และลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กัน ก่อนอื่นนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเขียนคำตามรอยประกันก่อนนะคะ คุณครูเขียนคำตามรอยประเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปภาพและหัดอ่านคำกันนะคะ รูปที่หนึ่งนะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ก็คือหมวกนั่นเองค่ะ อ่านคำตามคุณครูนะคะ หมวก อีกครั้งนะคะ หมวก เก่งมากค่ะ รูปที่สองก็คือรูปนี้นั่นเอง เด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่สองของเราก็คือรูปสบายนั่นเอง เด็กๆอ่านคำตามคุณครูนะคะ สบาย อีกครั้งนะคะ สบาย เก่งมากค่ะ รูปที่สามนะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเอง ซึ่งรูปนี้นะคะ ก็คือสโลงนั่นเองค่ะ เด็กๆอ่านคำตามคุณครูนะคะ สโรง อีกครั้งนะคะ สโรง เก่งมากค่ะ มาดูรูปทางด้านล่างเลยนะคะ รูปทางด้านล่างนะคะ รูปที่หนึ่งก็คือรูปนี้นั่นเอง เด็กๆอ่านคำตามคุณครูนะคะ สโรง สโรง เก่งมากค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ ก็เป็นรูปการแต่งกายที่ใส่สโรงนั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่าเป็นการแต่งกายของประเทศอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่หนึ่งนะคะ เป็นการแต่งกายของประเทศเมียนมา หรือประเทศพม่านั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ชายเมียนมาส่วนใหญ่นะคะ ผู้ชายจะนุ่งสโรงนั่นเองค่ะ ไปดูรูปที่สองกันนะคะ รูปที่สองก็คือรูปนี้นั่นเองค่ะ อ่านคำตามคุณครูก่อนนะคะ หมวก หมวก เก่งมากค่ะ รูปที่สองนะคะ เป็นการแต่งกายของประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะ ซึ่งคนเวียดนามส่วนใหญ่นะคะ จะสวมหมวกนะคะเด็กๆ และรูปสุดท้ายก็คือรูปนี้นั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ที่ลูกศรชี้อยู่นะคะ ก็คือสบายนั่นเองค่ะ เด็กอ่านคำตามคุณครูนะคะ สบาย สบาย เก่งมากค่ะซึ่งการห่มสบายนะคะ ก็คือการแต่งกายประจำชาติของประเทศไทยนั่นเองค่ะ ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่จะห่มสบายเฉียงนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะโยงภาพให้สัมพันธ์กันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูรูปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ เด็กๆคะ การโยงภาพของเรา เราจะเริ่มจากทางด้านล่างนะคะ สังเกตมีลูกศรชี้อยู่นะคะเด็กๆ เอาละค่ะสำหรับรูปที่หนึ่งของเราก็คือรูปนี้นั่นเอง เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคืออะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือสโรงนั่นเอง ซึ่งเป็นการแต่งกายของชาวเมียนมาใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วรูปสโรงอยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง เราจะโยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะ โดยการโยงภาพของเราในวันนี้ เด็กๆจะต้องใช้ไม้บรรทัดในการโยงนะคะ เริ่มจากลูกศรที่อยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ แบบนี้นะคะเด็กๆ โยงให้ถึงจุดสีเขียวตรงนี้เลยนะคะ ไปดูรูปต่อไปกันเลยค่ะ รูปที่สองนะคะ ก็คือรูปนี้นั่นเอง นั่นก็คือหมวกใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการแต่งกายของชาวเวียดนามนั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่าหมวกอยู่ตรงไหนเอ่ย เก่งมากค่ะ เราจะโยงรูปนี้ไปหาหมวกที่อยู่ตรงนี้นะคะเด็กๆ รูปสุดท้ายของเราก็คือรูปนี้นั่นเอง นั่นก็คือรูปการห่มสบายใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นการแต่งกายของชาวไทยนั่นเองค่ะ ผู้หญิงไทยเรานะคะ จะห่มสบายเฉียงนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วรูปสบายอยู่ตรงไหนนะ ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นั่นเอง โยงภาพนี้ไปหารูปสบายที่อยู่ตรงนี้เลยนะคะเด็กๆ แอนคุณครูลากเส้นโยงภาพให้สัมพันธ์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆโยงเส้นค่อยๆโยงนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน โยงเส้นให้ตรงนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาระบายสีรูปภาพกัน เด็กๆหยิบสีแล้วมาระบายสีกันเลยค่ะ แนนคุณครูระบายสีรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาเด็กๆระบายสีค่อยๆระบาย ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ระวังอย่าระบายสีออกนอกเส้นนะคะเด็กๆสามารถระบายสีได้ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องระบายสีเหมือนของคุณครูนะคะ และต่อไปเรามาเขียนชื่อนามสกุลและชั้นกันเลยค่ะ และสำหรับแบบฝึกในหน้านี้ คุณครูได้เขียนชื่อให้กับเด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆสามารถใช้ดินสอเขียนทับรอยปากกาแดงของคุณครูได้เลยนะคะ แต่สำหรับเด็กๆที่คุณครูไม่ได้เขียนชื่อไว้ให้นะคะคุณครูขอรบกวนท่านผู้ปกครองจับมือเด็กๆเขียนด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับแบบฝึกในวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคะ วันนี้เราทำแบบฝึกกันสองหน้านะคะ นั่นก็คือหน้าที่ สามสิบห้า และหน้า สามสิบหก นั่นเอง เด็กๆคะ เมื่อทำเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมทบทวนตรวจสอบความเรียบร้อยของแบบฝึกที่เด็กๆทำในวันนี้ด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ